ชแล็คตัวนี้เราก็จะเอามาทำแทนสีย้อมไม้นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปผสมสีย้อมไม้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการดึงสีนะครับ หรือว่าย้อมสีไม้ให้ใกล้เคียงกับสีเนื้อไม้ที่ว่ามีของเดิมอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นตู้นะครับ เป็นตู้ใส่อาหาร ตู้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้เขาเป็นไม้สักนะครับ สีเขาก็จะเข้มออกเป็นพวกอ่าไม้สักทองนะครับ พวกนี้ แล้วทีนี้เจ้าของเขามีไม้สนนะครับ เป็นชั้นวางของ ทีนี้เห็นไหมครับ สีเขาจะต่างกันนะครับ อ่า สีออกโทนขาว แล้วก็สีไม้สักออกสีไม้สักทองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดึงนะครับ วิธีการดึงว่าเราจะดึงยังไงให้ไม้สนให้สีเขาใกล้เคียงกับสีไม้สักทองนะครับ เพราะว่าเขาต่างกันเยอะ ทีนี้มันจะได้ว่าเป็นสีในธีมเดียวกันนะครับ อยู่ในร้านเดียวกันจะได้ไม่โดดกันลงไปมาก ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นชแล็คของ เอ็น เอส นะครับ อันนี้เขาเป็นสีส้มอำพันนะครับ เพราะว่าดูสีของเขาแล้วเนี่ยใกล้เคียงกับสีไม้สักทองนะครับ อันนี้คือไม้สนนะครับ อันนี้เป็นเศษไม้สีย้อม ก่อนที่เราจะลงชิ้นงานจริงให้หาเศษไม้นะครับ มาทำก่อน เพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมา มันเป็นแค่เศษไม้เราทิ้งได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปลงชิ้นงานจริงแล้ว เวลาผิดพลาดเราจะแก้ยากนะครับ จะเสียเวลา อันนี้เป็นตู้นะครับ สีเขาไม้สักทอง เห็นไหมครับ เขาจะต่างกันเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นชแล็คนะครับ สีอำพันของยี่ห้อ เอ็น เอส นะครับ มาทาเพื่อที่จะย้อม ก็เดี๋ยวเราดูสีกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สีเขาก็จะเข้มขึ้นมานะครับ เราก็ไปเทียบดูกับตู้ที่เราจะทำนะครับ ก็ถือว่าสีใกล้เคียงเลยนะครับ เราถ้าเกิดว่าสีเขายังอ่อนเราอาจจะทาสักสองเที่ยวก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าให้สีชแล็คของเขามีความเข้มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นชแล็คนะครับ สีนี้นะครับ สีส้มอำพัน ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เอากระดาษทรายนะครับ เบอร์หยาบสักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นกระดาษทรายแดงนะครับ เบอร์ร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ มาขัดนะครับ ขัดลบเหลี่ยมพวก เสี้ยนไม้นะครับ แล้วก็ไม้ที่เขาหักหักงอๆนะครับ เราก็ขัดให้ทั่วๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาชแล็คนะครับมาทาก่อนนะครับสักหนึ่งเที่ยวเพื่อที่ว่าจะดูสีเขานะครับ เราก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับหนึ่งเที่ยว ชแล็คตัวนี้เราก็จะเอามาทำแทนสีย้อมไม้นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปผสมสีย้อมไม้นะครับ อันนี้หลังจากที่ว่าผมทาชแล็คนะครับไปหนึ่งเที่ยวแล้วนะครับแต่ดูแล้วสีเขาคือยังไม่เข้มขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวผมจะทาเป็นเที่ยวที่สองนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูสีนะครับไปยกไปเปรียบเทียบ ว่าสีเขาใกล้เคียงกับสี ชิ้นงานที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เมื่อสีเขายังไม่เข้มเราก็สามารถทาซ้ำได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทาซ้ำเนี่ยสีเขาก็จะยิ่งเข้มขึ้นนะครับ แต่ว่าลายไม้นะครับเขาก็จะลดลงไปเพราะว่าสีเขาเข้มนะครับเขาก็จะไปปกปิดลายไม้เพื่อนๆก็ดูตามเอาความเหมาะสมนะครับของเราแล้วเวลาทานะครับเที่ยวที่สองก็อย่าทาปัดไปปัดมามากนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวชแล็คเขาจะไปล้างกันเองนะครับไปล้างสีแรกนะครับทำให้หลุดได้นะครับสีอาจจะด่างดวงได้นะครับ แล้วก็ทาปล่อยๆนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นแลคเกอร์เงานะครับสูตรน้ำของ อาร์ พี เอส นะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้สูตรน้ำเพราะว่า เราเอาชแล็คเป็นสีนะครับไปทาถ้าเกิดว่าเราจะใช้สูตร ทินเนอร์นะครับหรือสูตรน้ำมันก็ได้แต่ว่าการทาต้องระวัง ว่าแปรงอาจจะไปปัด ชแล็คที่ว่าเป็นสีทำให้หลุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสูตรน้ำเนี่ยเราปัดเขาก็ไม่ไปทำลายนะครับไม่ไปล้างชแล็คสีแต่ว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะใช้ แลคเกอร์ หรือว่าสียูรีเทนสูตรน้ำหรือสูตรทินเนอร์ก็ได้นะครับเอาที่ว่าเราสะดวกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสูตร น้ำมันหรือว่าสูตรทินเนอร์ก็เวลาทาก็ต้องระวังนะครับว่าอาจจะไปล้างชแล็คสีเขาหลุดได้ เราก็เทนะครับหลังจากเราคนแล้วเราก็เทลงไปนะครับ ตัวนี้เขาสามารถผสมน้ำเพิ่มได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆก็ดูเอาว่าตามความเหมาะสมของชิ้นงานของเรา อันนี้ผมทาชแล็คนะครับ ชแล็คสีนะครับ ไปทั้งหมดสามเที่ยวนะครับ ก็ได้สีที่ว่าผมพอใจแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอา แลคเกอร์เงานะครับ มาทา หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นสียูรีเทนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับของชิ้นงานของเพื่อนๆนะครับ แต่อันนี้ของผมคือมีสีที่เหลืออยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเอามาใช้ เราก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับ ทาไปก่อนนะครับ สักหนึ่งเที่ยว สูตรน้ำเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอเขาแห้งเขาจะใสนะครับ เนื้อฟิล์มสีเขาจะใสขึ้นมาเองนะครับ เห็นไหมครับ เราทาก็คือว่าสีเขาไม่ไปล้างกันนะครับ เพราะว่านี่เป็นสูตรน้ำ และชแล็คที่เราทาไปเป็นสูตรแอลกอฮอล์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอา แลคเกอร์ หรือว่าสียูรีเทน สูตรน้ำมัน หรือสูตรทินเนอร์ เวลาทาก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเวลาเราปัดไปปัดมาเนี่ย แปรงเขาจะไปล้าง ชแล็คได้นะครับ ชแล็คก็อาจจะหลุดได้แล้วทำให้สีกระด้างนะครับ ทำให้สีด่างๆดวงๆได้นะครับ จะหลุดออกมาตามแปรง เวลาทาก็ระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแลคเกอร์ หรือว่าสียูรีเทนสูตรน้ำมันนะครับ หรือว่าสูตรทินเนอร์ แต่ถ้าเป็นสูตรน้ำก็เราทาได้เลยนะครับ ไม่ไม่ต้องกังวล เพราะว่าสูตรน้ำเขาไม่ไปล้าง ตัวชแล็คนะครับ ไม่สามารถไปล้างกันได้ ไม่สามารถไปทำลายไปล้างกันได้นะครับ หลังจากที่ว่าเราทาแลคเกอร์นะครับ หรือว่าสียูรีเทนนะครับ ไปหนึ่งเที่ยวแล้ว ก็เดี๋ยวเราเอากระดาษทรายเก่าๆนะครับ มาลูบสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอันเนี้ยเสี้ยนเขาจะดุ้งขึ้นมานะครับ จะแข็งขึ้นมานะครับ เราก็ลูบๆนะครับ ผ่านๆให้ลื่นๆเลยนะครับ ลูบให้ทั่วๆเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นกระดาษทรายเก่าๆนะครับ สักเบอร์สองร้อยสี่สิบหรือเบอร์สามร้อยยี่สิบก็ได้นะครับ ที่ว่าเก่าแล้วนะครับ ตรงไหนที่ไม่ลื่นนะครับ เราก็เอามือลูบดูนะครับ ถ้ายังสากอยู่เราก็ย้ำๆซ้ำๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ ลูบให้เขาลื่นเลยนะครับ หลังจากที่ว่าเราลูบจนลื่นแล้วนะครับ แล้วก็ปัดขี้ฝุ่นจนเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาแลคเกอร์นะครับ สูตรน้ำนะครับ มาทาทับอีกสักหนึ่งถึงสองเที่ยวนะครับ เพื่อว่าให้เขาเกิดความหนาขึ้นมานะครับ ของฟิล์มสี เวลาใช้งานเขาจะได้คงทนนะครับ สีชแล็คนะครับชแล็คสีที่เราทาไปเขาจะได้อยู่ใต้แลคเกอร์นะครับแล้วเวลาเราวางของวางอะไรเขาจะได้ไม่โดนรอยขูดขีดนะครับก็จะทำให้สีของชแล็คเนี่ยคงอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องไปทาหนาเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทาหนาเยอะเนี่ย สีเขาอาจจะหนาเกินไปแล้วมันจะทำให้หลุดล่อนได้ง่ายนะครับ เราก็ทาสักหนึ่งถึงสองเที่ยวก็พอนะครับ เราก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการดึงสีนะครับให้เขาใกล้เคียงกับสีไม้สักทองนะครับ อันนี้ผมทาชแล็คนะครับสีอัมพันธ์ของยี่ห้อ เอ็น เอส ไปเนี่ยสามเที่ยวนะครับ สีเขาก็จะใกล้เคียงนะครับ เพื่อนๆอาจจะทาซ้ำอีกก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบแต่ว่าอันนี้ก็คือเดี๋ยวเขาเอาของไปวางนะครับเห็นไหมครับก็จะได้สีที่ใกล้เคียงจากที่ว่าเป็น ไม้สนนะครับสีจืดๆแบบนี้นะครับแต่นี้พอเราเอาชแล็คนะครับมาดึงสีเพื่อที่ว่าให้เขาเข้ากับธีมของตู้ไม้สักทองนะครับ ก็จะทำให้เกิดว่าเป็นธีมเดียวกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคนี้นะครับไปทากันดูนะครับถ้าเกิดว่าเรามีตู้ไม้สักทองนะครับแล้วก็เรามีชั้นที่ว่าเป็นไม้สนนะครับเป็นไม้สนสีขาวแล้วเราอยากดึงไม้สนนะครับให้ใกล้เคียงกับไม้สักทองก็ลองใช้วิธีการเอาชแล็คนะครับชแล็คสีมาทา ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับที่เราสามารถจะดึงสีขึ้นมาได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปย้อมสีเนื้อไม้นะครับคือเราไม่ต้องไปผสมน้ำมันสนหรือว่าสีพ่นหรือว่าหมึกพิมพ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่ว่ามีหลากหลายเทคนิคนะครับในการดึงสี ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาแนะนำกันก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ